ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ ครับ พาพี่น้องมาเบิ่งเกียรติบอครับเกียรติบ่อกุ้งครับ ยกคันบ่อกุ้งครับพี่น้องครับ บ่อกุ้งก้ามกรามครับพี่น้องครับ นี่บ่อกุ้งก้ามกรามธรรมชาติครับ ฟังหน่อย นี่ยกคันบ่อใหม่ครับพี่น้องครับใกล้แล้วแล้วล่ะครับ นี่ก็ยกคันบ่อครับปั่นปั่นคู่ด้านข้างเพิ่มกันอีกครับเสริมคันบ่อครับพี่น้องครับ การเสริมคันบ่อ เนี่ยอีกเกตอีกรอบนี้ก็แล้วแล้วครับพี่น้องครับ ใกล้แล้วแล้วถึงดินเหนียวแล้วครับ การเตรียมบ่อครับพี่น้องครับ ต้นทุนกับบ่แพงครับใส่รถไถรถเกตเอา บ่อนี่ก็ไหลหนึ่งเลยครับเนี่ยพี่น้องครับ อ่าสองบ่อกับบ่อด้านข้างนะครับ ตกสองพันหาถึงสามพันครับพี่น้องครับต่อบ่อครับ ต้นทุนในการทำบ่อ เหมาครับแบบเหมาชั่วโมงละเจ็ดร้อยครับ ดันบ่อชั่วโมงละเจ็ดร้อย บรรยากาศข้างฟาร์ม ครับ นี่ครับโอ้ เป็นตาอยู่เลยครับพี่น้องครับ กุ้งก้ามกรามธรรมชาติ ใกล้แล้วแล้วครับพี่น้องครับ พี่น้องอยากเลี้ยงกุ้งก็ใส่รถไถนะครับดันบ่อเอาง่ายดีครับ หรือผู้ใด เฮ็ดเป็นโคกหนองนาก็ใส่แมคโครครับ แมคโครเฮ็ดเป็นคลองใส่ไก่ครับแล้วก็ปั่นปั่นคู่ดันข้างแบบนี้ก็ได้คือกันครับ อ่าแต่ทางฟาร์มนี่ใส่ใส่รถไถดันเอา ครับถึงดินเหนียวแล้วล่ะครับพี่น้องครับนี่น่าจะอยู่น้ำแล้ว มาแก่สองบ่อครับ เสริมคันบ่อใหม่สองบ่อ นะครับบ่อกุ้งธรรมชาติ นี่ใกล้แล้วแล้วล่ะ พอเอาเสาสนีอีกเด้อเอาเขาสนีอีก อ่า ยังไงเรามาเกียรติให้ ฝีมือเลยครับเนี่ย ธรรมดาเลยครับเนี่ย เรื่องเกียรติรถเสี้ยนตัว เห็ดบ่อ หากินมากับรถไถจนรวยเหรอครับเนี่ยเป็นไงแล้วอ่ะ ครับ สวยงามนะครับ ในบ่อหนึ่งครับ อันนี้แล้วแล้วครับพี่น้องครับ เรียบร้อยแล้ว ยกคันบ่อเรียบร้อยแล้ว ฝากฝากพี่น้องในเด้อครับ ฝากช่องในเด้อพี่น้องช่อง กุ้งก้ามทองเขาติดตามให้ในเด้อ กด ถูกใจกด subscribe กดหัวสิงไข่ให้นะครับ นะให้กำลังใจกันครับปรึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับกุ้ง มีหยังก็สิมาอธิบายให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งครับ กุ้งก้ามกรามเลี้ยงในเขตทุ่งกุลาเฮา ครับ บางที่อาจจะเป็นอาจจะปลูกเขาครับมองนี่ครับ ปลูกเขาแล้วก็เลี้ยงกุ้งในนาเขาครับพี่น้องครับนี่ทั้งสองนี่แหละ เดี๋ยวฝนมาอาจจะปลูกเขาครับ เป็นบ่อสาธิตบ่อทดลองครับ บ่อทดลองเลี้ยง ให้พี่น้องเราเขาได้เบิ่งน้ำครับ ตอนนี้ก็ปรับปรุงก่อนครับนี่พายุจะมาแล้วครับ โอ้เห็นไหมครับนี่ครับถึงดินเหนียวเลยพี่น้องนี่ถึงดินเหนียวเลยแดงๆนะครับ ถึงดินเหนียวแล้ว ครับ ครับมื้อนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับพี่น้องครับฝากติดตามนะเด้อครับสวัสดีครับ